สวัสดีทุกคนวันนี้ โอ้มาเข้าป่าอีกตามเคย วันหยุด ก็เลยมาเข้าป่ากัน แล้วรู้ไหมมาที่ป่าไหน ที่นี่คือประเทศเยอรมนี สวิสไม่มีเห็ด เลยต้องมาที่นี่ เพิ่งจะมาถึง เดี๋ยวโอจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศในป่ากัน
มามี
ทีมงานเข้าป่า
มามี ไปไอรินไปวะ
คนสวยเข้าป่า
ฮัลโหล โอ้ my god mom
โอ้ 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 ไม่ เห็นแล้วหนึ่ง
เห็นยัง้
โอ
โอ้ยอย่าเพิ่งสิตาย นี่ประเทศที่เขาบ่เห็นแนวนี้ เอาบ่
อุ้ยหุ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 ย ยาย นี่นี่นี่
มาโรนเนี่ย
ว้าว
เขากินนะเนี่ย
โอ้ เยอะมากทุกคน อุ้ย โอว่าแล้วจะเตะเห็ดเล่น อืม โอ้ทุกคนนะเห็ดเยอะมาก แต่เราจะเอาเห็ดผึ้งหวานกัน เราก็เลยไม่เก็บหมด แต่ว่า มันแบบว่าโอ้สุดยอดจริงๆเลย ไม่เคยเห็นมาก่อน ป่าเยอรมัน
กินแน่ค่ะ เฮ้ย จริงๆจะเอาติ โอเอาบ่ แข็งปึกอยู่แต่กินหัวบดแหละ
ไอ้ กินขามันเด้
ขาปึกอยู่
โอ้
ผึ้งหวานนิกเชิญอย่า
เตะทิ้งเลย
Ist eine kleine Bebeng.
เยอะ เยอะ
Das nicht nehmen.
เยอะนี่มั้ย Jawohl. Super.
Willst du?
Ja, kann auch die nicht. Ja.
So. Oh, hast viel.
Da können wir, können wir, oh, an,
Viele.
andere Pilz.
Ah, okay. Aber viel.
<laughs> Ja. นี่หนึ่งดอก ว้าว โอ้เห็ดเยอะมากทุกคน แต่ว่าเราก็เลือกเอานะ นี่ดอกหนึ่ง นี่ ว้าว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ สุดยอด เนี่ย โอจะพยายามเห็ดอันนี้ นี่ทุกคน โอ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ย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  โอ้ย อุ้ย อุ้ย ไปดูโอ้โห อะไรเอ่ย สายกระเมา ว้าว โอรัส
โอ้นี่ไง แฟนกู
วิวิ สุดยอดมากเลย
ไปแกงกิน
โอ้รัสมากมาก ว้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ขาแน่นมาก อุ้ย หาหาไปเรื่อยๆ โอ้ย มันเยอะมากจนแบบ เตะเล่นก็ได้เลย โอ้ยไม่เคยพบไม่เคยเจอ อุ้ย เฟบอร์ตันดา
ไอ้นี่กูคมเตาอุ้มอ่ะ เอานึกว่าเห็นเห็ดเลย
เยอะ วิ หาหาหา บอกเลยว่ามันเยอะมากเห็ด แต่เราจะเลือกเอาเห็ดผึ้งหวานนะทุกคน อาจจะมีแบบว่า เห็ดผึ้งแดงหรืออะไรสักอย่าง ก็ก็เอาแต่ว่าไม่ได้เอาเยอะมากมาย คือแบบว่า Hier hat's keine Pilze. ไป นี่ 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 นี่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 โอ้โหขาใหญ่มาก เว้ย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  อุ้ย นายนาย เฮ้ย โอ้โหโอ้ย อุ้ย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เขาจะ
โอ้
เดี๋ยวชิปให้นะโอ้ก่อนนะคะอันนี้
โอ้ไอรินเก่งมากเลย
หมดหรอ
อุ้ย
ไม่เห็นจังไหนล่ะตรงนี้
น้าโอเนี่ยไม่มีตาเลยนะเนี่ย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้หมดละ โอ้จ้า
เออ
ว้าว โอ้ให้โอ้ถ่ายคลิปด้วย
อันนี้นี่เบเบ
ให้นะโอ้คลิป
นี่อันนี้อันนึงนี่
เอา
นี่
เอาเย้
นี่
เดี๋ยวโอ้ย
อุ้ย
Sicher überall draufstehen jetzt.
ไหวว้ายหัวขาด
โอ้ยนี่ นะ โอ้ยจริงๆด้วยโอ้ Und da eine Baby.
อุ้ย
โอ้มันเห็นเลยเรา
โอ้ย เบเบ้นะเบเบ้นะ อุ้ย โอ้โห โอ้บรรยากาศเขาดีมากเลย อุ้ย เป็นการผจญภัยอีก ในป่า วิ วิ เฮ้ย เจอไหม โห ทุกคนดูเด้อ เลือกเอา เยอะมาก ดูนะทุกคน โอ้จะเอาแต่เห็ดผึ้งนะ แต่เห็ดอย่างอื่นเยอะมากเลยอะ ไม่ก็ นี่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  ดูนะทุกคน โอ้ทุลักทุเลมาก อืม นี่อีกดอกหนึ่งเออ เว้ย ฮัลโหล อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย โห เห็ดผึ้ง นี่ฝีมือโอ้ยมือโอ้ยังไม่ตัดขาเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย ดูสิดูสิ สุดยอดมากทุกคนไอรีน โว้ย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 
งามแน่ บ่มีไปเห็นไอรินเห็น ไอรินบอกโอ้ว่าซั่น
อืมอืม
สุดยอด
เฮ้ย
ไอรินปูซุปเปอร์
<laughs> อันนี้เหรอเกณฑ์เนี่ยคล้ายๆนี่นะไอรินเห็น โอ้ย อืม อีกเหรอฮะ อุ้ย ไอรินเห็น เห็ดผึ้ง เหรอ น้าโอ๊ตน้าโอเดินมาน้าโอไม่เห็นเลย
โอ้หัดเอา
โอ้ยแต่ได้ ขามันเน่าแล้วยาย เอ้ย เอาไหมขามันเนี่ย
เอาเด้อบ่เอาเน่าเน่าบ่เอาเลยเนาะ
ขามันโอเค เว้ย นิ่ม
Ja, schön.
วิยยยย
Ui, ui, ui.
นี่ทุกคนเห็นไหมทุกคนเห็นไหม นี่ นี่อันนี้หลายดอก อุ้ยอุ้ย อุ้ย
บอกกินบ่ได้ดอกมันยังอยากหัก
อุ้ยอุ้ย อุ้ย นี่เห็ดมันปูเห็ดมันปู อุ้ยเหมือนเทียนอะ อุ้ย โอ้ยทุกคน อุ้ย นี่นะโอ้ย นอนเก็บเลย Warten! Oder Eierschwamme! Eierschwamme, Finn! ว้าว อืม เมกะโกรส ใหญ่มาก ขาอวบๆเห็ดแม่มด เออ มากินต่างประเทศนะ
<laughs> กินไก่
เห็ดต่างประเทศ
ในประเทศบ่มีเนาะ
มี
สอนนำเด้
โอสะอ่อนเด้